ปัญหาต่อไปเป็นท่านพร้อาารย์มหาจรันนะครับอันนี้ก็เข้ากับช่วงเวลาอยู่พอสมควรคือเรื่องกินเจเนี่ยนะครับคา mm hmm. ถามว่าคนกินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นบาปเพราะไปสนับสนุนการฆ่าสัตว์แต่กินเจเนี่ยได้บุญเนี่ยถูกต้องหรือไม่ครับขอการะเทระนะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความเข้าใจนะความเข้าใจอย่างชาวพุทธเนี่ยพุทธเจ้าให้ให้ใช้ปัญญาในการใช้สอยปัจจัยเพื่อที่จะไม่ให้บาปอากุศลไหลเข้าสู่จิตสู่ใจในการบริโภคโดยเฉพาะปัจจัยสี่ถ้าเป็นพ้านี่ก็จะเห็นชัดในเรื่องของการพิจารณา ทุกคําคืนในการฉันฉันอาหารนะว่าเราฉันเพื่ออะไรนะประโยชน์ของอาหารอันะนี้คือกันบาปไม่ให้มันเกิดขึ้นถ้าฉันด้วยอํานาจความชอบใจของอาหารนั้นๆหรือบางทีอาหารนั้นไม่ถูกปากก็ไม่พอใจก็เป็นโลภะบ้างเป็นโสะบ้างฉันแบบนี้เป็นบาปแน่นอนเพราะว่าปล่อยให้อกุศลมันครอบงำในการบริโภค นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาพิจารณาในการบริโภคสิ่งเหล่านีนะ้บาปก็ไม่เกิดขึ้นทีนี้การบริโภคเนื้อสัตว์ถ้าเป็นชาวพุทธเรานะมันก็ต้องไปดูในเรื่องของการการทำปานาติบาตองค์ของการทำปานาติบาตเกี่ยวข้องกับการทำปานาธิบาตนะแต่ในฐานะที่เราใช้ชีวิต ปกติของเราเราไม่ได้ไปรับรู้เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์แล้วสัตว์เหล่านั้นมันก็มีอยู่ดาด,ดื่นในท้องท้องตลาดอยู่แล้วใช่ไหมถึงเราไม่บริโภคเขาก็ฆ่านะเราก็ไม่ได้ไปสั่งจองถ้าเราสั่งจองนี่เราก็เป็นผู้มีส่วนใช่ไหมนี่เราไม่ได้ไปสั่งจองถ้าเป็นพระก็จะเว้นฐานะที่ที่อะไรที่ได้เห็นได้ยินแล้วก็รังเกียจใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคารวส ก็ต้องมีส่วนที่จะไปเกี่ยวข้องอในเรื่องของกรรมบทเกี่ยวกับปานาติบาตถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ทําอาชีพของเราปก,กติอยู่แล้วใช่ไหมแม้กระทั่งสัตว์ที่เขาหมดชีวิตเขาตายตามธรรมชาติก็ยังอนุญาตให้เอามาบริโภคได้ดังนั้น,าน,นการบริโภคเนื้อสัตว์ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะไปสนับสนุนให้เขาฆ่าฆ่าสัตว์เราไม่ได้มีจิตเราไม่ได้มีเจตนาแบบนี้ เวลาเราบราิโภคทุกครั้งใช่ไหมเราบริโภคตามที่พระเจ้าอนุญาตก็คือเพื่อความเป็นไปได้ของของอัตภาพเพื่อการดํารงอยู่ได้ของอัตภาพเพื่อการประพฤติถ้าเป็นพระก็ประพฤติพรหมาจรรย์ใช่ไหมถ้าเป็นโยมก็อบรมใจในสิขาอันนี้คือหลักหลักคิดของเราส่วนเราจะบริโภคอาหารที่เว้นจากเนื้อเราจะกินเจนะเพราะเราพิจารณาว่าเรากินเนื้อแล้วมันสแสลงต่อโรคบางอย่างในร่างกายของเรา แล้วเรางดเว้นเรางดเว้นะในส่วนนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้บุญอะไรเพิ่มเติมนะเพียงแต่เราได้ความความรู้ความเข้าใจเ็าเรียกว่าหลักการบริหารดูแลจัดก,การชีชีวิตของเราเท่านั้นเองนะเพราะถ้าเราเราไม่กินเนื้อเรากินผักเรากินผักเนี่ยจะทำให้เรามีบุญเพิ่มอืม มันมันไม่มีนะมันไม่มีหลักเหตุและผลแบบนี้เพราะว่าสัตว์บางประเภทเขาก็กินพืชนะเขาเขากินพืชนะเพราะถ้าได้บุญเพราะกินพืชก็แสดงว่าสัตว์เหล่านั้นก็พากันขึ้นขึ้นสวรรค์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้บริโภคด้วยการพิพจรารณาบุญบุญและบาปไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่การกินกินเนื้อหรือไม่กินกินเนื้อนะแต่อยู่ที่การ กินด้วยความเข้าใจด้วยปัญญาป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดในจิตในใจอันนี้ตังหากที่เป็นสาระสําคัญของคําสอนครับอาจารย์จะเสริมไหมครับประเด็นตั้งเป็นคําถามเพิ่มนิดนึงอันนี้ถ้าเกิดว่ามีการตั้งประเด็นคําถามว่าเพราะมีผู้กินสัตว์บริโภคสัตว์นั่นแหละจึงมีคนฆ่าสัตว์เป็นการสนับสนุนให้เขาฆ่าสัตว์ถ้าไม่มีคนกินก็ไม่มีคนฆ่า เราเราเทียบเคียงนี้ในสินข้ออื่นนะครับสุภาพบุรุษภาพสตรีท่านใดที่มีครอบครัวเป็นการสนับสนุนให้มีการข่มขืนก็ทำชำเราคือเทียบเคียงแบบหลักการเดียวกันเพราะคนหนึ่งฆ่าสัตว์กินเนื้อสัตว์เพราะมีมีคนฆ่าสัตว์เพราะคุณกินเนื้อสัตว์สองสามีภรรยาแต่งงานกันอีกคนที่เขาไม่มี ไม่มีคร่ครองก็เลยอาศัยสองคนนั่นแหละเลยเรียนแบบพฤติกรรมเรียนแบบถ้ามันเป็นอย่างคิดแบบตัากกาบหรือมันก็ปิดเบี้ยวกันทั้งหมดฉะนั้นมันอยู่ที่เจตนาเป็นสําคัญคือถ้าหากว่าฆ่าสัตว์ก็ต้องมีเจตนามีองค์ประกอบถ้าเกิดคนกินเนื้อสัตว์และมีเจตนาฆ่าโดยอาศัยการกินเนื้อสัตว์และบอกให้เข,าข้าฆ่าและถ้าองค์ครบองค์ประกอบเนี่ยก็ผิดศีล นั้นประเด็นบาปหรือไม่บาปอยู่ที่การกระทําจะด้วยกายวาจาที่เป็นไปทางกายทางวาจานั่นแหละเป็นสําคัญลําพังใจอย่างเดียวเนี่ยไม่สําเร็จเป็นอกศุศลกรรมบทในส่วนของกลุ่มของปณติบาันี่ก็เพิ่มเติมนิดนึงฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับในการฆ่าสัตว์ก็ไม่เป็นบาปนะครับสนับสนุนก็เช่นถ้าไป หาอุปกรณ์ในการฆ่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการสนับสนุนนะอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับนั้นก็ชัดเจนว่าเราสามารถที่จะจะกินเนือ้อกินเจก็ได้ทั้งสองอย่างแต่ต้องถ้ากินอย่างฉลาดก็ต้องกินอย่างที่พระเจ้าสอนนะครับก็คือที่เป็นการพิจารณานะครับว่าการใช้สอยปัจจยัย4นั้นเนี่ยเพียงเพื่ออะไรอันนั้นก็จะเป็น การกินอย่างได้บุญนะครับกินอย่างได้บุญได้กุศลแล้วก็ละตัณหาความพอใจในรสอาหารได้ <c oughs> นะหรือกินาธาตุนั่นเองนะฮะธาตุป,ปเจเัจจุัจเวกขณะพิจารณาโดยความเป็นาธาตุก็ได้